สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเทียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านร่องห้านะคะ จะมาสอนทำเกมการศึกษา ชื่อว่าเกมโดมิโนต่อรูปต่อรูปผลไม้นะคะ อุปกรณ์ในการทำก็จะมีรูปภาพนะคะ ตอนนี้คุณครูจะให้หนึ่งชุดของเกมนี้จะมีไม้ไอติมอยู่สิบชุดใหญ่นะคะ หาภาพมาทั้งหมดก็สามสิบภาพต่อหนึ่งชุด อุปกรณ์การทำก็จะมีคัตเตอร์นะคะ ใช้ตัดกรรไกร แล้วก็ไม้ไอติมนะคะ ขนาดนี้เลือกพอเหมาะสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกาวไว้ติดนะคะ แล้วก็ของรีไซเคิลของเราคือกล่องนมไว้แปะติดนะคะ ไว้เป็นทำเป็นรูป ขั้นตอนการทำเมื่อเราได้ภาพตามที่ต้องการแล้ว เราก็ใช้คัตเตอร์ตัดจากภาพใหญ่ก็เป็นภาพเล็กๆนะคะ แล้วก็เอามาคิดต่อเป็นภาพต่อกันอย่างนี้ ให้ได้สิบไม้ต่อหนึ่งชุดนะคะ คุณครูจะทำทั้งหมด สิบ ชุดต่อเด็กนะคะ ช่วงทำโควิดก็จะส่งให้กับผู้ปกครองทุกคน เด็กๆทั้งหมด สามสิบเจ็ด ครอบครัวก็ได้ทั้งหมดครบทั้งหมดนะคะ ประโยชน์ของการเล่นเกมโดมิโนสำหรับเด็กปฐมวัยก็มีเยอะแยะนะคะ มีทางสามารถพัฒนาด้านภาษานะคะ คือการพูดคุยกันมีภาพอะไรเด็กๆก็จะพูดตามนะคะ อย่างกล้วยก็จะพูดกล้วย แอปเปิลก็จะพูดแอปเปิลมีทักษะการอ่านก็คืออ่านจากรูปภาพ เด็กปฐมวัยจะอ่านตัวหนังสือไม่ได้ก็จะอ่านได้จากรูปภาพนะคะ มีทักษะการคิดวิเคราะห์การเปรียบเทียบความเหมือนความต่างนะคะ ก็จะหาว่าอันไหนที่เหมือนกันก็มาต่อกันได้นะคะ และเกมนี้ถ้าเราเล่นกันสองคนขึ้นไป เราก็จะรู้จักกติกากฎเกณฑ์นะคะ รู้จักการเข้าสังคม เราสามารถอยู่กับอยู่ภายในสังคมและอย่างมีความสุข ถ้าเด็กๆมีกติกามีวินัยตั้งแต่เล็กๆค่ะ